สวัสดีค่ะ ภาษาไทยวันนี้ขอเสนอคำว่า ครีม กับ คีม ครีม กับ คีม ซึ่งคำสองคำนี้ ส่วนใหญ่มักออกเสียงและใช้ในความหมายที่ผิด ครีม อ่านว่า คอรออีมอครีม ตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน หมายถึง หัวน้ำนมส่วนที่ลอยขึ้นมา อาหารที่ผสมด้วยครีม หรือมีลักษณะคล้ายครีม เช่น ครีมหน้าขนมเค้ก สิ่งที่มีน้ำมันผสมอยู่ และมีลักษณะเหนียวข้นคล้ายครีม จะมีครีมผสมอยู่ด้วยหรือไม่ก็ตาม เช่น ครีมทาหน้า ครีมใส่ผม เป็นต้น คีม อ่านว่า คออีมอคีม ตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน หมายถึง เครื่องมือชนิดหนึ่งที่มีสองขา คล้ายกรรไกร สำหรับคีบของต่างมือ ทำด้วยเหล็ก เป็นต้น